แด่อดีตคนเคยกิ๊กกันนะครับอย่าง khephren thuram นะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเราก็ไปคว้าโดมินิกโซบอสไลนะครับที่ทั้งหล่อกว่าล่ำกว่าเก่งกว่านะครับมา เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สะบั้นรักกับตูรามไปแล้วนะครับก็ไม่เอาเขาแล้วนะก็มีข่าวมานะครับว่าเราถอนตัวจากดีลตูรามอย่างเต็มสูบเลยนะครับก็คือไม่เอาเขาแล้วนะครับผมเนี่ยในฐานะที่เกาะ <laughs> ตูรามมาพักใหญ่ๆเลยนะครับเพราะส่วนตัวอยากได้ด้วยเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆจูดนะฮะฝีมือเนี่ยโอ้ยังเทียบจูดไม่ได้หรอกแต่ว่า ดูศักยภาพของมันแล้วเนี่ยในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยคิดว่ามันน่าจะพัฒนาไปเท่าจูดได้ในวันใดวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็แอบเข้าข้างตัวเองนะเพราะว่ามันมีข่าวกับเราแล้วเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนอะไรอย่างนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับแล้วก็มาสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับตูรามนะครับว่าดีลมันเป็นมายังไงนะครับแล้วมันลงเอยไปอย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายเราไม่เอาเขาเนี่ยได้อย่างไรนะครับระหว่างที่เรากำลังรอรายละเอียดนะครับรอความคืบหน้าจากดีลของโรเมโอลาเวียอยู่ครับก็มาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลและเยอร์เกนคล็อปนั้นสนใจ ในตัว khephren thuram จริงๆนะครับแล้วก็มีการได้เดินเรื่องพูดคุยเรื่องสัญญาส่วนตัวรายละเอียดส่วนตัวกับตูรามไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณคุยกับเอเย่นอะไรไปเรียบร้อยแล้วด้วยส่วนต่างอะไรเนี่ยคุยกันจบแล้วนะครับแต่ว่าสโมสรเองนะครับสโมสรนี้เนี่ยที่ดึงเชงไม่คุยกับเราต่อนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเจ้าของสโมสรนี้อย่างเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์เขาเป็นแฟนแมนยูพันธุ์แท้นะครับแล้วตอนนี้เขาก็เป็นแคนดิเดตเจ้าของใหม่แมนยูด้วยนะครับเขาคงไม่ยอมขายแข้งพรสวรรค์ของเขาเนี่ยมาให้กับสโมสรคู่ปรับของแมนยูอย่างหงแดงลิเวอร์พูลหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเว้นเสียแต่ว่าเราจะเงินถึงอะเงินแบบเงินพอที่จะง้างใจเขาได้อะไรเงี้ยแล้วค่อยมาคุยกับกูเพราะฉะนั้นกูไม่คุยด้วยง่ายๆหรอกนะครับเขาก็เลยเล่นเกมยาวครับโดยบอกว่าให้ตูรามเนี่ยจบฟุตบอล U21 ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับไม่อยากให้ตูรามเสียสมาธิกับการเล่นทีมชาตินะครับแต่เหตุผลที่แท้จริงก็คือมั่นใจนะครับว่าตูรามเนี่ยจะเฉิดฉายแน่นอนใน U21 นะครับมั่นใจว่าโหเดี๋ยวแม่งต้องอัพค่าตัวแน่ๆตูรามจะต้องเล่นแบบอัพค่าตัวแน่นอนนะครับต้องเฉิดฉายแน่นอนใน U21 นะครับของฟุตบอลยูโรนะครับซึ่งผลปรากฏว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดคือเรียกได้ว่า คนละคนกันเลยดีกว่าซึ่งระหว่างนั้นน่ะลิเวอร์พูลก็ไม่รอครับโดยการหันไปหาโดมินิกโซบอสไลที่ เก่งกว่าเท่กว่าหล่อกว่าอายุเท่ากันด้วยและ แถมยังเป็นสมบัติของชาติฮังการีเขาด้วยนะครับผมว่าจุดนี้แหละตูรามเลยยิ่งเป๋เลยเล่นไม่ออกหนักกว่าเดิมเลยนะครับกับการเล่นให้กับทีมชาตินะฮะซึ่งก็กลับกลายเป็นว่าการเดินเกมของนีสเนี่ยผิดพลาดมหันต์นะครับเรียกได้ว่าอนาถเลยก็ว่าได้นะกับการที่จะดึงค่าตัวของตูรามนะครับเพราะว่าตูรามเนี่ยก็ถือกับขั้นที่ว่าเล่นไม่ออกเนี่ยจนสื่อในประเทศนะครับได้ประนามตูรามเลยนะครับว่าเป็นความล้มเหลวของทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21 นี้เลยนะครับ โอ้โห น่าสงสารน่ะเพราะว่าผมก็ไปดู เล่นเกม2เกมนะครับ มันก็ผิดไปจริงๆอ่ะกับการที่เล่นให้นิดนะฮะก็ไปหาดูจากคลิปจากอะไรมามันก็เก่งอ่ะคือแบบมันก็อยากได้เห็นแล้วก็แบบ อยากได้แบบดูทะลุทะลวงตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสแกแปลว่าเล่นไม่ออกเลยนะเหมือนกับมันแบบมัน play safe เกินไปอ่ะมัน play safe เกินไปจริงๆนะครับจนแบบกลายเป็นว่ามันไม่คนละคนไปเลยกับเล่นที่กับที่เล่นกับสโมสรนิชนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราก็ไปคว้าตัวโดมินิกโซบอสไลมาแทนเรียบร้อยนะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ khephren thuram ครับต้องบอกว่าน่าสงสารน้องมันนะมันก็เล่นของมันอยู่ดีมันก็อยู่ของมันอยู่ดีอ่ะเกือบจะได้มาอยู่ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลอยู่แล้วอ่ะพ่อนี่ก็ดีใจจนเนื้อเต้นเลยนะครับอย่างลิยงตูรามนี่ก็ดีใจมากๆเลยที่ลูกมีข่าวกับลิเวอร์พูลนะเพราะว่าเขาชอบลิเวอร์พูลด้วยนะแต่ว่าดันไปอยู่ในเกมการค้าของสโมสรเขาได้ครับทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าผิดพลาดทุกอย่างตัวเองไม่มีสมาธิในการที่จะเล่นกับทีมชาติกลับกลายเป็นว่าเล่นไม่ออกแล้วก็ไม่ได้ย้ายทีมด้วยนะโหก็ fail อ่ะผมว่า fail ไปอีกพักนึงเลยอ่ะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ในฐานะคนที่รักกันชอบกันนะครับขอให้เองโชคดีนะอย่ายอมแพ้นะให้น้องมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองนะครับเชื่อว่าถ้ายังรักษาฟอร์มดีๆได้เนี่ยเสริมสมรรถภาพตัวเองให้ได้เนี่ยอย่างนั้นสักวันหนึ่งเนี่ยจะต้องได้ย้ายไปอยู่ทีมใหญ่ๆแน่นอนนะ คงจะไม่ได้มาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วนะแต่ว่าอาจจะได้อยู่ทีมคู่แข่งกับลิเวอร์พูลก็ได้ในอนาคตนะก็ขอให้สู้ๆนะเว้ยตูรามนะขอให้โชคดีนะครับ